ตอนนี้นะครับเรียกได้ว่าไม่ว่าจะเป็นไอดอลด้วยกันเอง หรือแม้แต่นักแสดงนักร้องชาวอเมริกา ไปจนถึงทีมงานของค่าย YG นะครับต่างพากันรักและก็ชอบลิซ่าเพิ่มขึ้นอย่างล้นหลาม เรียกได้ว่าโซโล่ในครั้งนี้นะครับถึงแม้ถ้วยจะได้ไม่เยอะ แต่ว่าลิซ่านั้นเรียกได้ว่าตกคนได้จากทุกที่บนโลกเลย สวัสดีครับทุกคนก็หลังจากที่รายการอินกิกาโยในวันนี้จบลงไปนะครับก็เรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ลิซ่านั้นดูสดใสขึ้นมากๆ หรือจะเรียกว่าสดใสแบบนี้เป็นปกติอยู่แล้วดี ก็หลังจากที่ลิซ่านั้นทำการแสดงในรายการอินกิกาโยในวันนี้จบลงไป และผลสรุปการที่มีชื่อเข้าชิงอันดับที่ 1 ของลิซ่านะครับก็ได้อันดับที่ 3 ไปแล้ว แต่ว่าหลังจากรายการจบนั้นทีมงานของ YG นั้นก็ยังไม่จบ ก็เป็นอย่างที่แอดมินพูดนะครับว่าบลิงนั้นดูออกว่าทีมงานของ YG นั้นรักลิซ่ามากๆ เพราะว่านอกจาก member ในวงที่สนับสนุนลิซ่ากันแล้ว ก็ยังมีเหล่าพี่ๆแดนเซอร์ใน YG เนี่ยแหละที่ยังคอยมา support ลิซ่าต่อ ไม่ว่าจะเป็นการให้ดอกไม้นะครับการลงรูปคู่ หรือการลงรูปทีมแดนเซอร์นะครับแล้วบอกว่าเป็นทีมของลิซ่าบลิงคนไหนหลายๆคนที่เห็นแล้วเนี่ยก็ปลื้มใจนะครับที่ลิซ่ามีเพื่อนร่วมงานที่ดี และเธอนั้นก็น่าจะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีมากๆเช่นกัน ก็ไม่ได้มีแค่พี่ๆแดนเซอร์นะครับทีมงานใน YG เนี่ยก็ออกมา support ลิซ่ากันเยอะมากมาย ในส่วนถ้าพูดถึงคนดังที่ติดตามลิซ่านะครับ ตอนนี้โดฟคาเมลอนเป็นนักร้องแล้วก็นักแสดงหญิงชาวอเมริกานะครับ เธอนั้นได้เริ่มออกมาติดตามลิซ่าใน IG โดยยอด follower ของเธอใน IG นั้นมีถึง 44 ล้านด้วยกัน และเธอนั้นติดตามคนเพียงแค่ 660 คนเท่านั้น และตอนนี้ 660 คนนั้นก็รวมลิซ่าแบล็คพิงค์เข้าไปด้วย ถือได้ว่าตั้งแต่ลิซ่านั้นทำการปล่อยเพลงโซโล่ของเธอออกมา กระแสของลิซ่าในโลกอินเทอร์เน็ตนะครับก็ไม่ลดลงเลย ถึงแม้ตอนนี้ยอดผู้ติดตามของเธอนั้นถึง 60 ล้านแล้ว จะ 61 ล้านแล้วด้วย แต่เหล่าแฟนคลับก็คาดเดาว่ามันจะยังคงพุ่งไปเรื่อยๆ ยังไม่หยุดเพียงแค่นี้ เพราะว่าอย่างที่เห็นนะครับลิซ่าสามารถตกได้เกือบทุกคนทุกสไตล์บนโลกนี้ ต่อมาก็ยังไม่หมดเพียงแค่นี้ ล่าสุดนะครับมีคุณแพจินยองจากวง CIX ได้มาทำการอัปโหลดคลิปของเขาเองนะครับใน TikTok ซึ่งก็ดูเหมือนจะเป็น TikTok Official ของวงเขาด้วยนะครับของวง CIX เขานั้นก็ได้มาทำการอัพคลิปเต้นเพลงในอัลบั้มของลิซ่าก็คือเพลง Money พร้อมกับทำการติดแท็ก Lisa Money Dance Lisa Money Dance Challenge ถือว่ากระแสเพลง Money ของลิซ่าใน TikTok นั้นเป็นเพลงแล้วก็ Challenge ที่กระแสกำลังมาดีเลย หลายคนก็ขอบคุณคุณแพจินยองนะครับที่ออกมาเต้นเพลงนี้ด้วย แล้วก็แถมวันนี้นั้นลิซ่าได้มาทำการ fansign ต่อด้วย มีคำถามหนึ่งแฟนคลับได้ถามว่าลิซ่านั้นได้ทำการดูซีรีส์ Squid Game เสร็จแล้วหรือยัง และถ้าลิซ่าสามารถเลือกได้นะครับว่าเอา member หนึ่งคนไปเล่นด้วยลิซ่านั้นจะเอา member คนไหนไปเล่นกับเธอคำตอบก็คือลิซ่านั้นดูซีรีส์นี้หมดทุกตอนแล้ว และลิซ่านั้นจะไม่เอา member คนไหนไปด้วยเลยนะครับเพราะว่าในเกมนี้ในซีรีส์เนี่ยจะมีหนึ่งคนเท่านั้นนะครับที่รอด แบบนั้นนะครับลิซ่าเลยไม่อยากเลือกสักคนเพราะไม่อยากพาคนไหนไปเสี่ยง ถือว่าเป็นคำตอบที่อบอุ่นจริงๆเลยนะครับเนี่ย โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้มันก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ